สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เรามา คั่ววุ้นเส้น ใส่ไข่ใส่ผักละนะครับเนาะ ง่ายๆครับ เราก็ตำพริกกับหอมเตรียม ผัดให้หอมแล้วก็เอา วุ้นเส้นลงนะครับ นะครับเอาวุ้นเส้นลงผัดให้มันแห้งนะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เอาผักละลงนะครับ ปรุง ปรุงก็มีบะกี่อย่างครับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย น้ำปลาให้น้อยเยาะให้มันหอมครับผงชูรสให้น้อยให้มันกลมๆนะครับเนาะ นะครับ กลิ่นหอมขนาดครับหอมทะลุจอครับพ่อแม่พี่น้อง อยากเอาผัดแห้งแล้วเอาผักละลงเลยครับผมผักละใส่นะครับเนาะผักละที่เราเด็ดเตรียมไว้นะครับ ใส่แล้วก็ผัดแถมสักกำนะครับกดปรุงรสนะครับเนาะ หอมขนาดครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับเนาะ ครับผม น้ำมันหอยให้น้อยครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเนอะแล้วก็ โอเคครับหอมนะครับ โอเคครับหลังจากปรุงเรียบร้อยนะครับเนาะเราก็ คนให้สักกำครับให้ผักมันสุกนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ปดกินเลยนะครับผมรับรองสุดยอดครับลองเอาไปย่างกันดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมลำขนาดครับหอมครับผม